พี่น้องมาดูคลิปบ้านๆ
โอ้โห
มาคุยกับพี่น้องบ้านๆ อันนี้ อันนี้หยังเกาะแหนง
หน่อไม้ แหนงหน่อไม้
แหนงหน่อไม้
กิมซุง
อืม แหงหน่อ แหนงหน่อไม้กิมซุง
อืม
เออ ปลูกอยู่นาบ่หรือว่า อั่น
ปลูกอยู่บ้านล่ะ
ปลูกอยู่บ้าน
หน่อไม้สามกอ
หน่อไม้สามกอ แต่ว่าเบิ่งแหน่
<laughs>
เอามานั่งปอก
ต้องรดน้ำเด้อ
ป๊า ด ปอกได้จาน อันจานนี้จานจัก จานละห้าสิบบาท
ห้าสิบ
จานนี้ห้าสิบบาท
อ่า
อืม ห้าสิบบาทก็พอซื้ออยู่เดะ
ห้าสิบ
มันหายาก มันปอกยาก เบิ่งแหน่
อืมแมงละงำเด้แมงละงำไหมไอ้ผมแมงละงำมาถ่ายอยู่
ว่าอันหน่อไม้นี่ล่ะ
เออแมงละงำพักหน่อย
อ๋อ เอา แหนงเล็กแหนงน้อยมันก็เอาเนาะ
<laughs>
อันเบิดนี้ขายได้จักบาทนี่
เมื่อนี่
อืม
ขายได้โอ้ร้อยสองร้อยอยู่
ได้ฮอดร้อยสองร้อย
จ้า
บัดนี้จัก จักมื้อเจ้าได้เก็บเทื่อหนึ่ง
อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งบ่
อาทิตย์หนึ่งยังได้เทื่อหนึ่ง
อืม
ว่ามันสิปรุง
เบิ่งแหน่พี่น้องชีวิตบ้านบ้าน ชีวิตบ้านบ้าน
หวานแซ่บ
อันนี้เปลือก
หวานแซ่บ
ชีวิตบ้านบ้าน อีกจักหน่อยไข่มดแดงออกแม่นบ่
แม่นจักหน่อยไข่มดแดงนี่ นั่นไข่มดแดงเด้อจักหน่อยเด้อ
ไข่มดแดง
ไข่ปรุงมันออก
เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นจะมีมาอีกบ่
ก็สงสัยมีก็สิมีจั่งซี้
บ่แม่นแม่หน่อไม้นี่แหม
บ่ได้คันขายหมดก็คือบ่บ่มีแบบนี้
ขายเบิดแล้วคือเบิดเลย
ขายหมดก็บ่มีเพราะว่ามันมันมันบ่ทันเกิด
อืม
อาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งได้เก็บเทื่อหนึ่ง
แม่น
ก็เวียนไปจั่งซี้ล่ะ
เวียนไปจั่งซี้แหละ
บัดนั้นก็ไปซ่อน
สอน
ซ่อนในแมงนางงำ
<laughs> สอนแม่นางงาม
อ่า แมงเหนี่ยว แมงเหนี่ยว
แม่เหนียว
แมงเหนี่ยวบ้าน
สอน สอนก็ได้แม่เหนียวแม่ละงาม
แต่กี้ แต่กี้ อั่น ก็สอนดีดีเดะ
เออ
น้ำ อั่น น้ำ
สมัยนั้นว่าติ
แม่น น้ำฝนตกมาน้ำท่วมไร่นา
อืม
อื้อ ปอก แหน่ ปอกก็ปอกอะแท้พี่น้อง
นี่ นี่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 
เทื่อสิได้จานหนึ่ง
อืม
เบิดนี้ได้เงินสองร้อย สองร้อยกว่าบาท
แม่น
อืม
กว่าจะได้มันโอ้ยน้อยๆเนาะแหนงมันเนาะ
เล็กๆน้อยๆเนาะ
อืมแหนงมัน
หากินไปบ้านเรา
แหนงมัน
อื
พอแล้วนะจ๊ะนี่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 พอแล้วห้าสิบนะจ๊ะนี่
ม อันนี้ห้าสิบ ห้าสิบบาท
สิบ
อุ้ยหลายอยู่เดะล่ะ
พอแล้วพอแล้วห้าสิบ ขายของคุณย่า ขายขายนี่ห้าสิบนะเอามาพี่เลยเด้อ
อันนี้ผักนอก
นี่นี่บ่นี่
ผักนอก
อย่างงามดูไหม
จักหน่อยก็เก็บผักหวาน
เป็นไง อย่างงาม
แต่ แต่ว่าบ้านเราก็คือมัน มันมีของป่าอยู่ตลอดปีเนาะ
งาน ของปลา
เบิดเบิดแหนงหน่อไม้เดี๋ยวก็ไปเก็บผักหวาน
เออ
อันนี้แมงเหนี่ยว
เล็กน้อยปากไฟปากหยังก็แล้ว
เหนี่ยว เหนี่ยว
มันมืดเห็นหมดแล้วดำอุ่นๆอยู่ปะ
เขาเจ้าไปสอนไสมื้อนั้นคือได้ตัวใหญ่ฮึ
เขาสอนฝายเขา
อ๋อ
เขาฝายเขาไอ้บุญเขา เขาสอนฝาย
แหนงหน่อไม้
นี่คือแหนงมัน กินกินเอาออกเอาเกะเจนเลย เอาออกเอา
โอ้
นี่คือ
คันมื้อ อั่น มื้อเรา มื้อ มื้อบ่สำบายอะเนาะ จั่งบ่ได้ไปหาหยัง
แม่น อยู่ดีมีแฮงก็ไปตลอด
ไปตลอด เดี๋ยวข้อยสิไป ข้อยสิไปเที่ยวจักมื้ออยู่บ่อนซุมเจ้าสอน
เออไปเที่ยวโลด หาไปเห็นข่อยสอนกองดากกุดจุดกุดจุด
โอ้ย ข้อยนึกสภาพแต่ไป ไปสอนสมัยแต่กี้
สภาพ สภาพข่อยสอนเนี่ยไปกองก้นกุดจุดกุดจุดอยู่หั่นล่ะ
ไปสอนเอามา
ชลประทานล่ะ
เอา เอา เอามาเอาะสู่อีแม่กิน
เออ เจ้าไปอยู่แม่นบ่
ไป ข้อยก็ไปนั่นแหละ
โอ้แต่ข้าวตะกี้แต่บ้านกรุงเทพว่ายังไง
ตั้งแต่ยังเรียนหนังสืออยู่
ว่ายังน้อยพุ่น
อืม แต่ยังเรียนหนังสือยังบ่ทันได้เรียนหนังสือยังบ่ทันได้จบ
อืม
นั่นแหละ
อันนี้ก็เลยไปกรุงเทพซะ
โอ้
อืม
นี่แหละชีวิตบ้านเราเนาะ แต่มันก็ มันก็ มีความสุขดีเดะล่ะ
สุขสบายดีมาก
ขอบคุณนะ